สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูแมวอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนโดยการใช้เส้นจำนวนและ การใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนและเขียนเครื่องหมายแทนจำนวนมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับเพื่อแสดงจำนวนการเปรียบเทียบจำนวน นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะนักเรียนไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามาดูก่อนนะคะว่าเครื่องหมายสัญลักษณ์แต่ละอันคืออย่างไร ตัวนี้คือเส้นจำนวนนะคะ เส้นจำนวนก็คือเป็นเส้นตรงแนวนอนนะคะ จะมีเลขบนเส้นนะคะ ตอนนี้เราเรียน1ถึง20เราก็จะมีเลข1ถึง20 บนเส้นนะคะ ลูกศรก็จะชี้ไปทางด้านขวามือนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเส้นจำนวนนะคะ ตัวต่อไปที่ออกมานี่คืออะไรนักเรียนรู้ไหมคะ อันนี้คือเครื่องหมายแทนมากกว่านะคะ จากครูให้เป็นลักษณะปากไอ้เข้งับอันนี้นะคะ เราเรียกว่ามากกว่านะคะตัวนี้คือ มากกว่าแต่หันหน้า ไปอีกด้านหนึ่งแต่ตัวที่ออกมาหันมาอีกด้านหนึ่งก็คือเครื่องหมายแทนสัญลักษณ์น้อยกว่านะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรคะนักเรียนพอรู้ไหม นักเรียนต้องรู้แน่ๆเลยเพราะเจอมาเยอะแล้วอันนี้คือเครื่องหมาย แทนเท่ากับค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ เครื่องหมายมากกว่า หัวแหลมจะชี้ไปทางด้านขวามือของเรานะคะ ส่วนเครื่องหมายน้อยกว่า ลูกศรจะชี้ไปทางซ้ายมือนะคะ ขวา คือมากซ้ายคือน้อยขวามากซ้ายน้อยนักเรียนท่องไว้เลยนะคะขวามากซ้ายน้อยอันนี้เท่ากับนะคะอันนี้เราไปดูบทบาทหน้าที่ของ สัญลักษณ์ทั้งหมดนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ มาแล้วนะคะอันนี้คือเส้นจำนวนนะเส้นจำนวนมาแล้วก็คือ1ถึง20นะคะตอนนี้มีอะไรนี่มีอะไร เซนิสึกับ ใครคะ ทันจิโร่ อันนี้เขาเดินมานะคะสองคนนี้กำลังเดินทาง คนแรกเดินมาอยู่ที่15กับ18ทันจิโร่เดินมาถึง18เซนิสึ เดินแค่15ฮะนักเรียนว่า ใครเดินไกลกว่ากันคะ ดูซิดูซิดูบนเส้นจำนวน เราก็จะเห็นนะคะว่า18กับ15 18อยู่ข้างหน้า15อยู่ข้างหลังนะคะหรือเรียกว่า18อยู่ทางด้านขวามือ15อยู่ซ้ายมือ งั้นแปลว่า ยังไง แปลว่าทันจิโร่นะทันจิโร่นี้นะคะเดินได้มากกว่าเซนนิสึ นะคะทันจิโร่ เดินได้มากกว่าเซนนิสึ จาก 18 ทันจิโร่เดินได้ 18 เซนนิสึเดินได้ 15 ดังนั้นเราก็จะพูดได้ว่า 18 มากกว่า 15 หรือเขียนไปในสัญลักษณ์ 18 เห็นไหม ลูกศรชี้ไปทาง ขวามือ เราก็จะอ่านว่า 18 มากกว่า 15 นะคะ หรือเราจะอ่านอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ให้เป็นเซนนิสึมั่งอ่านเซนนิสึก็คือเซนนิสึเดินได้น้อยกว่าทันจิโร่นะคะเซนนิสึเดินได้น้อยกว่าเซนจิโร่นะคะเซนนิสึเดินได้เท่าไหร่คะนักเรียน เดินได้ 15 ค่ะจากเส้นจำนวนนะคะ เซนนิสึเดินได้ 15 ทันจิโร่เดินได้ 18 ดังนั้นเราก็จะอ่านอีกอย่างหนึ่งว่า เซนนิสึเดินได้น้อยกว่าทันจิโร่หรือเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เท่ากับ 15 15 น้อยกว่า 18 15 น้อยกว่า 18 นะคะ 15นะ อยู่ข้างหลังหรือว่าเรียกว่าอยู่ซ้ายมือ อยู่ซ้ายมือเราส่วน 18 อยู่ขวามือเราหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าจะจำง่ายๆอยู่ซ้ายมือทางบนเส้นจำนวน เราเรียกว่าน้อยกว่านะคะ ถ้าอยู่ขวามือเราเรียกว่ามากกว่านะคะนักเรียน ลูกศรที่ใส่นะถ้ามากกว่า ลูกศรจะชี้ไปทางขวา ถ้าน้อยกว่าลูกศรจะชี้ไปทางซ้ายนะคะอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่แทนจำนวนนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของครูแมวต่อ นักเรียนมาดูตัวอย่างของครูแมวนะคะ จำนวนที่ครูให้คือ15และ18บนเส้นจำนวนนะคะบนเส้นจำนวนก็ต้องมีอะไรต้องมีเส้นจำนวนอันนี้เราเรียกว่าเส้นจำนวนนะคะ ต่อไปครูให้15 18ครูแมวก็ต้องทำสัญลักษณ์นะคะถ้าอย่างนั้นนักเรียนจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะไป บอกเลขอะไรดีครูแมวก็จะต้องวงอะไร วงกลมไว้ก่อนค่ะเราจะวงล้อมรอบจำนวนที่กำหนดให้ก็คือ15นะคะวงกลมสีแดงนี้นะคะ15อีกตัวหนึ่ง เป็น18ก็จะมาวงกลมไว้ตรงนี้นะคะเราจะวงกลมจำนวนที่โจทย์กำหนดไว้ให้เพื่อจะได้ เห็นได้ชัดเจนนะคะ15และ18เมื่อครูแมวจะมาเขียนหรือบอกว่าใครมากน้อยกว่ากันนักเรียนจำได้ไหมเมื่อกี้นี้ครูแมวบอกว่า15จำนวนจะอยู่ทาง ขวามือใช่ไหมจำนวนนี้จะอยู่ทางขวามือส่วน จำนวนที่น้อยกว่าจะอยู่ทาง ซ้ายมือนะคะ จำนวนที่อยู่ทางขวามือก็คือที่ครูแมววงไว้คือ18ส่วนจำนวนที่อยู่ซ้ายมือครูแมววงไว้คือ15ดังนั้นก็จะได้ว่า18มากกว่า15นะคะ หรือเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ก็18ลูกศรชี้ไปทางไหนคะ ลูกศรก็จะชี้ไปทางขวามือของเรานะคะก็จะอ่านว่า18มากกว่า15นะคะอันนี้คือสัญลักษณ์ของการเขียน จำนวนแทนจำนวนนะคะหรือเราจะอ่านอีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อเราเอา15ไว้ข้างหน้าเราก็จะอ่านว่า15น้อยกว่า18 15น้อยกว่า18นะคะ เราเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือ15นะลูกศรชี้ไปทางไหนคะนักเรียน ลูกศรจะชี้ไปทางซ้ายมือนะคะลูกศรจะชี้ไปทางซ้ายมือ เราก็จะอ่านว่า15น้อยกว่า18นะคะ หรือว่าเราจะมีข้อสังเกตนักเรียนสังเกตให้ดีนะคะ15อยู่ทางด้าน ซ้ายมือใช่ไหมคะ อะไรก็ได้จำนวนอะไรก็ได้นะคะ ที่อยู่ทางซ้ายมือของเส้นจำนวน เราจะ เรียกว่าน้อยกว่านะคะแต่ถ้าจำนวนไหน อยู่ทางขวามือก็จะ เป็นจำนวนที่มากกว่าเหมือนอันนี้นะคะ15อยู่ซ้ายมือก็เลยต้อง น้อยกว่านะคะส่วน18อยู่ขวามือก็จะมีค่ามากกว่านะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปของครูแมวนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างของครูแมวนะคะ มาดูกันหน่อยนะคะการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นนะคะเส้นต้องมาก่อนเลยอันนี้ นี่คือเส้นจำนวนนะนักเรียนจำได้แล้วนะคะอันนี้เราเรียกว่าเส้นจำนวนนะคะเส้นจำนวน ลองครูกำหนดโจทย์อะไรให้ ปึ๊บ ครูวงไว้ที่เท่าไหร่คะมาแล้ว วงไว้ที่เลข20นะคะ1ตัวไปดูอีกจำนวนหนึ่งสิอีกจำนวนหนึ่งคือวงไว้ที่10นะคะดังนั้นเราจะ อ่านว่าอย่างไรนักเรียนอ่านได้ไหม อ่านได้ไหมคะ จำได้ไหมคะว่าครูแมวบอกว่าอะไรคะ จำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือจะมากหรือน้อยคะ อยู่ซ้ายมือของเราหรือซ้ายมือบนเส้นจำนวน ก็คือมีค่าเท่ากับ น้อยกว่านะคะส่วนจำนวนที่อยู่ขวามือจะต้องมีค่าเป็นอะไรคะ มากกว่าดังนั้นนะคะครูให้20มาก่อนก็แปลว่า ทำไม20มากกว่า10นะคะ20มากกว่า10นะคะ20อยู่ขวามือ10อยู่ซ้ายมือ20ก็เลยมากกว่า10นะคะหรือเราจะเขียนเป็น สัญลักษณ์ก็ได้เท่ากับ20ลูกศรชี้ไปทางไหนนะคะนักเรียนแบบนี้ อันนี้ชี้ไปทางขวามือนะคะ ก็แปลว่า20มากกว่า10นะคะ เราไปดูกันต่อนะคะหรือว่า เราจะอ่านอีกอย่างหนึ่ง เลยเอา10ตัวนี้นะคะเป็นตัวตั้งก่อน10มาอยู่ข้างหน้าเราก็จะอ่านว่า10น้อยกว่า20นะคะ10น้อยกว่า20นะคะ มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เท่ากับ10น้อยกว่า 20 โดยลูกศรจะชี้ไปทางซ้ายมือนะคะ หลักการอ่านนักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ถ้าเขาเอาจำนวน ไหนไว้ข้างหน้า เราต้องอ่านค่าตัวข้างหน้าก่อนนะคะ เหมือนตรงนี้อันแรกครูแมวเอา 20 มาไว้ข้างหน้า แล้วก็ 10 มาอยู่ข้างหลัง ครูแมวก็ต้องอ่านค่าว่า 20 มากกว่า 10 นะคะ 20 มากกว่า 10 ส่วนตัวนี้ครูแมวกลับใหม่ ครูเอา 10 มาไว้ข้างหน้านะคะ มาตั้งไว้ข้างหน้า 20 มาอยู่ข้างหลัง เราก็จะอ่านว่า 10 น้อยกว่า 20 นะคะ นี่คือ หลักสังเกตนะคะว่าเวลาเราอ่านเราจะอ่านอย่างไร ดังนั้นนะคะนักเรียนการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้น จำนวนจะเห็นได้ว่าจำนวนที่น้อยจะอยู่ทางซ้ายมือ และจำนวนที่มากจะอยู่ขวามือบนเส้นนะคะเนี่ยอันนี้คืออันนี้นะคะนักเรียนต้องจำนะคะ หลักการจำเลย ขวามากซ้ายน้อย ขวามากซ้ายน้อยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปของครูแมวนะคะ เส้นจำนวนมาแล้วนะคะ โจทย์กำหนดให้ ครูวงไว้ที่9นะคะกับ 17นะคะ9กับ17เราจะอ่านเป็นประโยคสัญลักษณ์อย่างไรหรืออ่านอย่างไร นะคะ อันนี้เราก็จะอ่านว่าเราครูแมวเอาตัว จำนวนเลข9ไว้ข้างหน้า9น้อยกว่า17ใช่ไหมคะนักเรียน9น้อยกว่า17ทำไม9น้อยกว่า17เพราะ9อยู่ทางไหนนะคะ อยู่ทางซ้ายมือส่วน17อยู่ทางขวามือของเส้นจำนวนนะคะก็เลยเป็น9น้อยกว่า17นักเรียนลองเขียนประโยคสัญลักษณ์ซิเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าอันนี้จะมาเป็นแบบไหนเขียนได้ไหมคะลองเขียนซิ ติ๊กตอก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 โอเค เครื่องหมายสัญลักษณ์ก็จะมาเป็นลักษณะนี้นะคะคือลูกศรชี้ไปทางด้าน ซ้ายมือนะคะอันนี้คือลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือ ส่วน ตัวนี้ เราก็จะอ่านว่า9น้อยกว่า17หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเราจะอ่านอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราเอาเลข17นะ17มาไว้ข้างหน้า นะเราก็จะอ่านว่า17มากกว่า9นะคะ17มากกว่า9เราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ลูกศรชี้ไปทางไหนคะนักเรียน เมื่อกี้นี้ชี้ไปทางซ้ายมือ อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรมากกว่าต้องชี้ไปทางไหนคะ ใช่ค่ะลูกศรก็จะชี้ไปทางขวามือของเรานะคะก็อ่านได้ว่า17มากกว่า9นะคะ17มากกว่า9นะคะอันนี้ตัวอย่างนักเรียนสังเกตดีๆนะ ซ้ายน้อยขวามากนะคะอ่านจำนวน ที่กำหนดให้ข้างหน้าก่อน เราจะอ่านว่าเช่นตัวนี้นะคะ 9 มาไว้ข้างหน้า 17 มาอยู่ข้างหลัง เราจะอ่านว่า 9 น้อยกว่า 17 นะคะ หรือตัวนี้ 17 มาอยู่ข้างหน้าและ 9 ไปอยู่ข้างหลัง เราก็ต้องเปลี่ยนอ่านใหม่นะคะ เราจะไม่อ่านว่า 9 น้อยกว่า 17 ไม่ได้นะคะ เราก็จะอ่านว่า 17 มากกว่า 9 นะคะ เพราะว่าจำนวนข้างหน้าเป็น 17 ข้างหลังเป็น 9 เราก็จะอ่านจำนวนข้างหน้าก่อน ก็เลยจะได้เป็น 17 มากกว่า 9 นะคะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปของครูแมวนะคะ นักเรียน นักเรียนไปดูตัวอย่างของครูแมวต่อไปนะคะ อันนี้เส้นจำนวนเหมือนเดิมนะคะ เส้นจำนวนเราก็จะเริ่มมาเลยนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ เส้นจำนวนเลขจำนวนจะอยู่น้อยนี่จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไปทางขวามือนี้จะจำนวนก็จะมากขึ้นนะคะ หลักการสังเกตอีกทีนะคะ เส้นจำนวนทางด้านซ้ายเลขจะน้อยไปนะคะ ไล่ไปทางขวามือเลขก็จำนวนก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเรามาดูซิครูแมวกำหนดโจทย์ว่าอะไร ตัวแรกคือครูแมวมาวงไว้ที่เลขอะไรคะเนี่ยอันนี้นักเรียนเลข3นะคะต่อไปครูแมวกำหนดมาที่13 3กับ13นะคะ นักเรียนสังเกตไหมเลขอะไรอยู่ทางซ้ายมือคะตอบได้ไหมเลขอะไรใช่ค่ะ เลข3ส่วนเลขขวามือคือเลข13นี้เราลองมาดูซิเราจะอ่านค่าได้อย่างไรฮะเราก็ต้องอ่านว่าอะไรนะคะ3น้อยกว่า13ใช่ไหมคะ3น้อยกว่า13นะคะ เพราะ3อยู่ทางซ้ายมือ13อยู่ขวามือบนเส้นจำนวน และเวลาอ่านเห็นไหมครูแมวตั้งเลข3ไว้ข้างหน้า เราก็ต้องอ่านว่า3น้อยกว่า13นะคะ หรือเรามาใส่เป็นสัญลักษณ์ มากกว่ากับน้อยกว่าดูซิว่าหัวแหลมจะชี้ไปทางไหนคะนักเรียน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหัวแหลมชี้ทางไหนคะซ้ายหรือขวาดีใช่ค่ะ ถ้าน้อยกว่าก็ต้องชี้ไปทางซ้ายมือนะคะ หัวแหลมก็จะชี้ไปทางซ้ายมือนี่ค่ะ ก็จะเป็น3น้อยกว่า13นะคะ หัวแหลมก็จะชี้ไปทางซ้ายมือ เราก็จะเรียกว่าน้อยกว่าหรือแทนค่าด้วยสัญลักษณ์ของคำว่าน้อยกว่านะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะเส้นจำนวนมาแล้วนะคะครูกำหนดให้คือ11กับ15นะคะ11กับ15นักเรียนดูนะคะ11กับ15เลขอะไรอยู่ด้านซ้ายมือคะ ใช่ค่ะ11ฝามือก็ต้องเป็นเลข15นะคะนี้เรามาดูนะคะว่า เราจะอ่านว่าอย่างไร นักเรียนก็จะอ่านได้ว่ามาครูแมวไม่ได้เอา11มาไว้ข้างหน้านะคะข้อนี้ครูเอา15ไว้ข้างหน้า15มาเป็นตัวตั้ง15นักเรียนก็เลยต้องอ่านว่าอะไรนะคะ15มากกว่า11นะคะ15มากกว่า11นะคะ ดังนั้นเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของ15นักเรียนดูนะคะ15ตัวตั้งอยู่ข้างหน้าหรือเรียกว่าตอนนี้มาอยู่ข้างหลัง11อยู่ข้างหลังเราก็เลยจะเขียนสัญลักษณ์ชี้ไปทางไหนคะ ลูกศรชี้ไปทางไหนคะนักเรียน15ตรงนี้เราบอกว่ามากกว่าแล้วลูกศรจะชี้ไปทางไหนคะ ใช่ค่ะลูกศรจะชี้ไปทางขวามือนะคะลูกศรแหลมหรือเรียกว่าหัวแหลมไอ้เคจะไปงับแล้วก็จะได้เป็นสัญลักษณ์ได้เท่ากับ หัวแหลมจะชี้ไปทางขวามือของเรานะคะ15มากกว่า11นะคะถ้ามากกว่าหัวแหลมจะชี้ไปทางขวามือนะคะถ้าน้อยกว่าลูกหัวแหลมจะชี้ไปทางซ้ายมือมากกว่าชี้ไปทางขวามือถ้าน้อยกว่าซ้ายมือนะคะแต่เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะว่า ครูแมวหรือว่าโจทย์กำหนด ตัวตั้ง เป็นเลขอะไรนะคะเราจะไม่อ่านข้างหลังมาข้างหน้าหรือข้างหน้าไปข้างหลังไม่ได้นะคะเราต้องอ่านจำนวนข้างหน้าก่อนหรือแล้วเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่าได้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปของครูแมวนะคะ จากตัวอย่างทั้งหมดนะคะนักเรียนเราก็จะมาสรุปกันนะคะอันนี้คือเส้นจำนวนใช่ไหมคะเส้นจำนวนก็คือจะเริ่มจำนวนจะอยู่บนเส้นจะเริ่มจาก0นะแล้วก็จะชี้ไปเรื่อยๆนะคะมาทางขวามือไปเรื่อยๆเส้นจำนวนนักเรียนสังเกตนะคะเส้นจำนวนจะเริ่มจากน้อยไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนไปถึงที่สิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสุดสิก็เส้นจำนวนก็จะไปเรื่อยๆนะคะน้อยทางซ้ายมือไล่ไปเรื่อยๆทางขวามือเลขจำนวนก็จะมากขึ้นนะคะดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ไงการเปรียบเทียบจำนวนโดยเส้นจำนวนคือจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือของเส้นจำนวนนะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะคือจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะเนี่ยทางนี้ซ้ายมือเนี่ย จำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือนะคะหรือเราจะเขียนแทนเป็นสัญลักษณ์ได้เช่นกันนะคะถ้าสัญลักษณ์ของเราก็คือ ถ้าลูกศร ชี้ไปทางซ้ายมือแปลว่า จำนวนนั้นเป็นจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ ถ้าลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือ ลูกศรก็จะแปลว่าจำนวนนั้นจะมีค่าน้อยกว่านะคะ หรือลูกศรชี้ไปทางขวามือ ก็แปลว่าจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่านะคะ ข้อสรุปหรือข้อสังเกตข้อควรจำให้นักเรียนท่องไว้เลยนะคะว่า ซ้าย น้อย ขวา มาก ซ้าย น้อย ขวา มากนะคะ ถ้านักเรียนไปเจอโจทย์หรือสัญลักษณ์ให้เราเขียนแทนนะคะ นักเรียนก็จะอ่านได้และก็จะเขียนแทนได้นะคะ จากการหลักในการจำก็คือ ซ้ายน้อย ขวามากนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันอีกทีนะคะว่านักเรียนจะลองทำแบบทดสอบของครูแมว หรือทดสอบความเข้าใจสักนิดนึงนะคะ มาลองทำแบบทดสอบความเข้าใจกันสักหน่อยนะคะ ว่านักเรียนดูมาแล้วหรือว่าเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะคะ ที่ครูแมวให้ตัวอย่างมา ลองมาดูโจทย์ที่ครูแมวกำหนดให้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าอะไรนะคะ นักเรียน ใครตอบได้มั่ง ติ๊กตอก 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 อันนี้เราก็จะเรียกว่าเส้นจำนวนนะคะ เส้นจำนวนอันนี้ครูแมวก็กำหนดอะไรมาให้ 9 เป็น1จำนวนแล้วนะคะ ต่อไป 18 นะคะ อันนี้ 18 อันนี้คือ 9 กับ 18 นักเรียนสังเกตนะ 9 อยู่ทางซ้าย 18 อยู่ทางขวา เราจะอ่านว่า 9 น้อยกว่า 18 นะคะ 9 น้อยกว่า 18 หรือจะอ่านอีกอย่างหนึ่ง 18 มากกว่า 9 นะคะแต่นี้ครูลองให้โจทย์มานะคะ นักเรียนดูนะคะ มี 20 กับ 10 12 กับ 22 17 กับ 17 ให้นักเรียนลองใส่เครื่องหมายสัญลักษณ์สิคะ มากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ ข้อแรก 10 20 กับ 10 เห็นไหม 20 กับ 10 20 อยู่ข้างหน้า แปลว่าทำไมคะ 20 มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ 20 มากกว่าใส่ลักษณะนี้นะคะ ลูกศรชี้ไปทางขวามือ ส่วน 12 กับ 22 เราไม่อ่านว่า 22 นะคะ เราจะอ่านตัวข้างหน้าก่อน 12 ทำไมคะ นักเรียนดูแล้ว 12 กับ 22 ก็จะเป็นอะไร 12 น้อยกว่า 22 ดังนั้นลูกศรจะชี้ไปทางไหนคะ ถ้าน้อยกว่าใครได้เหมือนครูมั่ง คือชี้ไปทางซ้ายมือนะคะ อันสุดท้าย 17 กับ 17 อุ๊ย เป็นยังไงเนี่ย 17 กับ 17 มีค่ายังไงคะ ใช่ค่ะ เท่ากัน เท่ากันเราก็ใส่เครื่องหมายอะไรนะคะนักเรียน ใช่ค่ะ เราใส่ไปเลยเครื่องหมาย เท่ากับเท่ากับก็คือเส้นสองเส้นนะคะ แปลว่านักเรียนเข้าใจนะคะ เนื้อหาในบทเรียนหรือหน่วยนี้นะคะ ไว้พบกับครูแมวใหม่ เด็กๆลองฝึกทำกันดูนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ครูแมวก็เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกับครูแมวใหม่นะคะ